สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมอีกเช่นเคยรุดเลเจนด์ ในรายการ The Mystical Legend ตำนานความลี้ลับทางช่อง Progress Channel แห่งนี้ และอีกเช่นเคยครับคุณผู้ชม รายการของเรานั้นนำเสนอเนื้อหาสาระ ต่างๆเกี่ยวกับความลี้ลับ ในรูปแบบของความบันเทิง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งด้วยครับ และน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปีนั้น ควรมีผู้ปกครองแนะนำในการรับชมทุกครั้งด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้ผมและทีมงาน จะนำคุณผู้ชมทุกท่านมาเที่ยวฮะ มาเที่ยวสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือ วัดร้างแห่งนี้ครับคุณผู้ชม ชื่อว่าวัดสักน้อยแห่งนี้ครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับวัดสักน้อยแห่งนี้ตั้งอยู่ในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับคุณผู้ชม ส่วนประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้นั้น เราไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดอะ ว่าสร้างในสมัยใดยุคใด แต่ที่แน่ๆวัดนี้ มีอายุนับร้อยปี และดูเก่าเข้มขลังมากครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่านครับตามที่สันนิษฐานกันมานั้นข้อมูลคร่าวๆนะฮะคุณผู้ชม วัดแห่งนี้วิหารร้างแห่งนี้ น่าจะสร้างในประมาณสัก ยุคปลายกรุงศรีอยุธยา หรือไม่ก็ ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่านนะวัดร้างแห่งนี้ จะมีบรรยากาศเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ หรือ ดูเก่าแก่อย่างใดกันนั้น เดี๋ยวผมและทีมงานจะนำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าไปสำรวจและเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชา พระประธานพระพุทธรูปที่อยู่ด้านในวิหารแห่งนี้ฮะ เอาละครับคุณผู้ชมไม่รอช้าไปชมด้านในกันเลยฮะ เชิญนะคุณผู้ชมตามผมมา ตรงนี้จะเป็นบริเวณทางเข้าวิหารร้างฮะคุณผู้ชม เนี่ย คือตรงนี้จะเป็นบริเวณที่จุดธูปสักการะบูชา คือด้านในเนี่ยเขาไม่ให้จุดชุไม่ให้จุดธูปนะ ต้องมาจุดธูปบริเวณนี้ฮะ มา เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันก่อนฮะ มาครับ เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ได้ไปถึงด้านในวิหารร้างแห่งนี้ฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามากราบพระกันก่อนครับ อันนี้จะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนฮะคุณผู้ชมเราจะกราบเจ้าแม่ตะเคียนกันด้วยฮะ เอาละคุณผู้ชม <coughs> คือคร่าวๆนะคุณผู้ชม วิหารร้างแห่งนี้ ดูเข้ามาดูในบริเวณด้านในเนี่ย น่าจะมีความเก่าแก่ และก็ทรุดโทรมไปตามเวลาคุณผู้ชม เพราะว่าวิหารร้างแห่งนี้น่าจะมีอายุสัก คือเกิน100 ปีแน่นอนฮะคุณผู้ชม แต่เราไม่รู้เท่านั้นเองว่าสร้างใน ยุคใดสมัยใด แต่จากที่เขาสันนิษฐานเนี่ย น่าจะเป็นตอนปลายยุคตอนปลาย ของกรุงศรีอยุธยาครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่านนะ คือวิหารร้างแห่งนี้ เป็น ทรัพย์สินเป็นทรัพย์สินในครอบครองของ กรมพระพุทธศาสนา และ ตั้งอยู่ในบริเวณบ้านของ ชาวบ้านในบริเวณนี้ฮะ คือเหมือนตั้งอยู่กลางสวนนะคุณผู้ชม น่าที่จะมาท่องเที่ยว และมากราบไหว้สักการะบูชา หาวิหารร้างแห่งนี้บ้างฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูองค์พระประธานกันดีกว่า ฮะ เนี่ยคุณผู้ชม คือคุณผู้ชมครับ คือดูจากอายุของพระประธานในโบสถ์เนี่ย คือ มันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคุณผู้ชมว่า พระประธานเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับวิหารร้างแห่งนี้หรือไม่ หรือว่ามีการบูรณะขึ้นมาใหม่ กันแน่คุณผู้ชมแต่ที่แน่ๆ พระประธานในวิหารร้างนี้มีการ บูรณะมาแล้วหลายครั้งฮะคุณผู้ชม แต่ก็ดูเก่าน่าจะมีอายุพอสมควรนะฮะ คือด้านนี้จะมีพระประธานองค์ใหญ่ตั้งอยู่หนึ่งองค์ฮะ หลังจากนั้นก็จะมีพระ สาวกฮะสององค์นี้ และก็จะมีพระประธานอีกประมาณสักเกือบ10 องค์ฮะคุณผู้ชม นอกจากพระประธานในโบสถ์แล้วก็จะมีแม่นางไม้ฮะดูฮะ แม่นางไม้ ที่ผู้คนจะมากราบไหว้เคารพสักการะบูชากันนะ คือจะมีพระ 3-4 พันอยู่นะ คือแสดงว่ามีคนมากราบไหว้เยอะพอสมควรนะคุณผู้ชม เนี่ยฮะ คือคุณผู้ชมฮะ ดูบริเวณด้านไหนดูกำแพง คือวัดแห่งนี้น่าจะถูก การบูรณะซ่อมแซมมาแล้วพอสมควรแต่ก็ยังไม่เยอะฮะ ยังทรุดโทรมอยู่ฮะคุณผู้ชม หลังคาฮะดูหลังคาเนี่ยน่าจะเป็นหลังคาสร้างขึ้นมาใหม่ คืออันเก่าน่าจะพังไปแล้วฮะอันนี้ น่าจะบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นมาใหม่นั่นเองครับ มาดูด้านนี้ ด้านนี้มีกุมารทองด้วย มีน้องกุมารอยู่ด้านนี้ นะคุณผู้ชม มาดูด้านนี้ มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามมาดูด้านนี้กันบ้างครับคุณผู้ชม คือคุณผู้ชมฮะ เราจะสังเกตล่องรอย ความเก่าได้จาก ฝาผนังของวิหาร ร้างแห่งนี้คุณผู้ชม คือดูฮะ ยังมีสภาพทรุดโทรมอยู่คุณผู้ชม คือ มีการบูรณะแล้วแต่ยังบูรณะ เป็นบางส่วนเท่านั้น คือโดยรวมแล้ว มันยังไม่ได้ผ่านการบูรณะมาสักเท่าไหร่ฮะคุณผู้ชม เนี่ย เราจะสังเกตได้ว่าจะมีรากไม้มีต้นไม้ มีกิ่งไม้ปกคลุมอยู่ฮะ และบริเวณโดยรวมของกำแพง วิหารร้างแห่งนี้ก็จะแตกร้าวฮะคุณผู้ชม เนี่ย และด้านนี้มาดูด้านนี้ ด้านนี้ จะ เนี่ยเป็นภาพในครั้งอดีตของพระประธานในวิหารร้างแห่งนี้ อันนี้ฮะ อันนี้ปี 2523 อันนี้จะเป็นองค์สีดำฮะ พอมาปี 2542 ก็ผ่านการบูรณะมาเป็นองค์สีขาวครับ และ 2544 จะมาเป็นแบบนี้ฮะ และมา 2546 ล่าสุด จะเป็นลักษณะนี้ฮะ คุณผู้ชมฮะดูจากภาพในครั้งในอดีตเนี่ย ดูฮะหลังคายังไม่มีฮะ ยังมีแบบกิ่งไม้ต้นไม้ปกคลุมอยู่ คือรอยชำรุดอย่างมากอะฮะคุณผู้ชม เนี่ย ด้านนี้ คุณผู้ชมด้านนี้ จะเป็นลักษณะเหมือนไม้ตะเคียนฮะคุณผู้ชม เนี่ย คือเป็นไม้ตะเคียน คือดูแล้วน่าจะมีความศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังพอสมควรนะ ดูจากผ้าสามสีที่มีประชาชนนำ มาผูกให้เนี่ยเยอะมากครับคุณผู้ชม คือ คุณผู้ชมทุกท่านฮะ วัดร้างแห่งนี้ชื่อว่าวัดสักน้อย ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี คือ วัดร้างแห่งนี้เป็นหลักฐานทางพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง ที่ยืนยันได้ว่า ประชาชนคนไทยนั้น เมื่อยุคในสมัยอดีตนั้นมีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากฮะ คือดูแลความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาของคนไทยนั้น มีมาอย่างช้านานครับคุณผู้ชม คือดูจากวิหารร้างแห่งนี้ คือมีอายุนับร้อยปีแล้ว แล้วก็ คือคนสมัยก่อนนะจะมีการสร้างวัด สร้างวิหารสร้างอะไรต่างๆคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆไว้มากมายฮะ คือดูจากวิหารร้างแห่งนี้ คือปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่ ของบ้านของชาวบ้านในละแวกนี้ฮะ มันลักษณะอยู่กลางสวนนะฮะคุณผู้ชม และคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมท่านใดที่ดู รายการของเราแล้วเนี่ย ท่านอยากจะมากราบไหว้ สักการะบูชาวิหารร้างแห่งนี้ ที่วัดแห่งนี้ ขอเชิญท่านมาได้ฮะ คือมากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล และก็เป็น สิริมงคลให้แก่ตัวท่านเองและครอบครัวของท่านนะคุณผู้ชม คือมาไม่ยากฮะคุณผู้ชม มาจาก แถวบางกรวยฮะแล้วเขาจะมีทางบอกถ้าท่านมาไม่ถูกท่านตั้ง GPS มาก็ได้ฮะคุณผู้ชม ปะเดี๋ยวเราไปชม บริเวณวิหารด้านนอกกันบ้างฮะ ไปครับ มาคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูบริเวณ ด้านนอกของวิหารร้างแห่งนี้กันบ้าง เนี่ย คือด้านนอกนี้จะ มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมฮะน่าจะเป็นต้นไทรฮะ เนี่ย คือจะมีรากไม้ต้นไม้โอบล้อมวิหารตัววิหารอยู่ฮะ เนี่ย ดูชำรุดทรุดโทรมลงไปเยอะฮะ คือยังไม่ได้ผ่านการ บูรณะหรือปฏิสังขรณ์เป็นเท่าที่ควรนะฮะเนี่ย รอยแตกร้าวรอยมี เถาวัลย์มีรากไม้ปกคลุมอยู่ฮะ คือคุณผู้ชมท่านใดที่จะมากราบไหว้สักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล กับตัวท่านเองและครอบครัวของท่านก็ขอเชิญมาได้ฮะ ที่วัดสักน้อยแห่งนี้ ไปดูด้านหลังกันมาฮะ คือประวัติของวิหารร้างแห่งเนี้ย เรา ลองไปค้นประวัติดูแล้วเนี่ย ยังไม่ทราบข้อมูลที่ชัดเจนสักที่หนึ่งฮะ คือมีแต่การสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างในราวๆยุคของปลายกรุงศรีอยุธยา จนมาถึงตอนต้นของกรุงรัตนโกสินทร์นะ เนี่ยคุณผู้ชม คือบริเวณด้านหลังเนี่ยแตกร้าวมากอะเก่าดูเก่า คือดูแทบ จะไม่มีการบูรณะซ่อมแซมเลยฮะคุณผู้ชม เนี่ย แต่จริงๆแล้วอันนี้มันเป็น ทรัพย์สินหรือสถานที่อยู่ในการดูแลของกรมพระพุทธศาสนา นะคุณผู้ชม ฮะเดี๋ยวมาดูด้านนี้คุณผู้ชม เนี่ย คือดูจาก อายุแล้วน่าจะเก่าอะเก่าจริงอะดูอิฐฮะคุณผู้ชม คืออิฐที่ใช้สร้างวิหารร้างอย่างนี้น่าจะเป็นอิฐโบราณนะคุณผู้ชม แล้วก็ยังไม่มีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาเลยฮะเนี่ยฮะ คุณผู้ชมฮะดูด้านนี้ เนี่ยจะมีต้นไม้โอบอยู่อ่ะคุณผู้ชม เนี่ย ถ้าไม่มีต้นไม้น่าจะพังทลายลงมาแล้วนะ เนี่ย โอ้ดูด้านบนนะคุณผู้ชม ดูด้านบนนะเป็นเถาวัลย์ขึ้นนะ ดูดิ แต่ดูแล้วน่าจะเก่าพอสมควรนะคุณผู้ชม ใครที่อยู่พื้นที่บริเวณนนทบุรี หรือจังหวัดใกล้เคียง ก็ขอเชิญมากราบไหว้เคารพสักการะบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวของท่านฮะ มากราบไหว้มาขอพร มาดูความ เก่าความโบราณของวิหารร้างแห่งนี้คุณผู้ชม ว่าคนสมัยก่อนคนยุคก่อนปู่ย่าตายายเรา ได้สร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นการ ช่วย ค้ำจุนช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา มาให้ลูกให้หลานเราได้ดูได้มากราบไหว้สักการะบูชา ได้เอาไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้แก่พวกเรา ลูกหลานรุ่นหลังกันนะคุณผู้ชม คือวัดแห่งนี้ก็จะมีผู้คนมากราบไหว้อยู่เรื่อยๆฮะ คือมาทุกวันแล้วก็จะมาทยอยกันมาเรื่อยๆฮะ ถ้าใครสนใจมากราบไหว้ก็เชิญได้ฮะ ดูฮะอันนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่ นี่น่าจะหลายสิบปี คือวิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ในบริเวณของบ้านของคนเลยนะ คือไม่ได้เป็นวัด คือผมคิดเอาเองว่าวิหารแห่งนี้คุณผู้ชม น่าจะถูกสร้างขึ้นมา เป็นที่ประกอบ อะไรนะประกอบพิธีทาง ศาสนาหรือที่ประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่าง เพราะดูแล้วเนี่ย มันจะมีแค่ตัววิหารนะคุณผู้ชม ไม่มีร่องรอยของอย่างอื่นเลยเช่น กุฏิศาลาอันนี้ไม่มีฮะ คือจะมีวิหารอย่างเดียวเลย น่าจะไว้ทำพิธี สำคัญสำคัญอะไรบางอย่างฮะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชม ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วฮะคุณผู้ชม คือคุณผู้ชมฮะรายการของเรานั้นไม่ได้ทำแค่รายการผี ไม่ได้ทำแค่รายการหลอนๆนะคุณผู้ชม รายการของเรานั้นทำ ในรูปแบบของความลี้ลับต่างๆออกมาในลักษณะของความบันเทิง เพราะฉะนั้นเราจะพาคุณผู้ชมนอกจากเรา จะพาคุณผู้ชมไปบ้านร้างแล้วไปล่าผีกันแล้ว เราจะนำคุณผู้ชมไป สำรวจไปเที่ยว ไปชมสถานที่ที่มีความลึกลับ มหัศจรรย์และลี้ลับต่างๆ ของประเทศไทยฮะคุณผู้ชม อย่างเช่นวิหารร้างวัดสักน้อยแห่งนี้ครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชม ใน EP ต่อไปนั้น ผมและทีมงานจะนำคุณผู้ชมไปสำรวจสถานที่ลึกลับหรือหลอน หรือสยองฝันมหัศจรรย์ ที่ใดอันนั้น รบกวนคุณผู้ชมทุกท่าน ฝากติดตามกันด้วยฮะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ รบกวนคุณผู้ชมท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน The Mystical Legend ตำนานความลี้ลับ ทางช่อง Progress Channel แห่งนี้ด้วยครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ